เรื่องรถไว้ใจคุณ เรื่องประกันรถไว้ใจเรา เราขายความสบายใจบนท้องถนน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมดเมื่อไหร่ก็แวะมากับออยคนเดิมนะคะ เคยไหมคะ เวลาจะต่อประกัน แล้วเซลล์พูดคำแปลกๆ ที่เราทำหน้างงใส่ โดยเฉพาะคำว่า ค่าเสียหายส่วนแรก หรือบางทีก็พูดทับศัพท์ว่า Deductible บ้าง Excess บ้าง วันนี้ออยจะมาเปิดโปงศัพท์สุดงงคำนี้ให้กระจ่าง แบบแรกเรียกว่า Deductible หรือ Deductible ค่ะ ออยอยากให้เพื่อนๆจำภาพว่ามันคือดีลลับที่เราทำกับบริษัทประกัน เราอาสาบอกว่า ฉันขอช่วยจ่ายค่าซ่อม 3,000 แรกเอง บริษัทก็จะลดค่าเบี้ยประกันให้คุณเลย 3,000 บาท ส่วนแบบที่ 2 เรียกว่า Excess หรือ Excess ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ดีลลับ แต่เป็นค่ารับผิดชอบตามเงื่อนไข จะโผล่มาก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แบบไม่มีคู่กรณีเท่านั้นค่ะ เช่น ถอยรถชนเสา โดนชนแล้วหนี จะต้องจ่ายค่า Excess นี้ 1,000 บาทต่อเหตุการณ์ค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วเราควรจะเลือกกรมธรรม์ที่มี Deductible หรือไม่มีดีล่ะ Deductible เหมาะกับสายซิ่งมั่นใจ แต่ไม่เหมาะกับสายชิลเน้นสบายใจค่ะ สรุปง่ายๆอีกที Deductible คือภาคสมัครใจที่เราเลือกลดเบี้ย ส่วน Excess คือภาคบังคับเมื่อเราชนแบบไม่มีคู่กรณี การรู้ความลับนี้จะทำให้เพื่อนๆไม่โดนหลอกอีกต่อไป นี่แหละค่ะ คือหน้าที่ของผู้พิทักษ์อย่างออย